อ่าวันนี้จะมารีวิวอะไรคะ สกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
รถไฟฟ้า
ราคาประมาณ สามพัน ต้นๆแล้วแต่รุ่นนะคะ เราซื้อมาประมาณ สามพันหนึ่ง สามพันสอง
สวัสดีเมื่อวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ปุ๊กกัน
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้จะมารีวิวอะไรคะ สกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ
รถไฟฟ้า
ราคาประมาณ สามพัน ต้นๆแล้วแต่รุ่นนะคะ เราซื้อมาประมาณ สามพันหนึ่ง สามพันสอง นะคะ กับร้านที่เราเช็คเรตติ้งว่ามันโอเคนะคะ ก็หน้าตาแบบนี้เลย พอดีสีชมพูหมด
เด็กที่มีพื้นฐานในการขับจักรยานอยู่แล้วก็จะสามารถเล่นได้สบายๆนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลกรัม มัมบีนั่งซ้อนลูกสบายๆเลยค่ะ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ชาร์จไฟฟ้าทั่วไปค่ะ แล้วก็ขับอัตโนมัติแบบนี้เลย
บีบีไปขายหวยให้แม่ได้แล้ว
เราเองก็สามารถนั่งซ้อนท้ายลูกไปได้นะคะ น้ำหนักโดยรวมคือไม่ควรเกิน เก้าสิบ กิโลกรัมค่ะ มัมบีก็แอบซ้อนท้ายลูกเป็นประจำเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ เริ่มแรก คุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งปล่อยให้เด็กๆเล่นเองโดยลำพังนะคะ
โอ้
ลองก่อนนะคะ ข้างซ้ายก็คือเบรก ให้น้องลองเบรกบ่อยๆค่ะ ให้ฝึกความจำอยู่เรื่อยๆ ส่วนข้างขวาจะเป็นคันเร่งสำหรับบิดนะคะ มันเป็นอัตโนมัติ ข้อเสียก็คือถ้าบิดแล้วก็ไปได้เลยเหมือนกัน ถึงจะไม่ได้เร็วและแรง แต่ก็ยังไม่ได้ปลอดภัยสำหรับเด็กค่ะ ก็ลองดูกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ส่วนถ้าผู้ใหญ่คนไหนสนใจจะเอาไว้ไปตลาดหรือเดินทางใกล้ๆ ก็ลองดูนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ น่าสนใจเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ เพื่อดูคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ